นี่อันนี้เป็นโฮจิชาลาเต้นะคะ โอ้ ยืดมากป้าค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จะพาไปงาน Coffee on the Beach นะคะ เขาจัดแค่สองวันนะสายกาแฟคือห้ามพลาดปะตามมาเร็ว เข้างานแล้วเราต้องสแกนเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานกาแฟตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้างานได้เลยจ้า ปีนี้คือของกินเยอะมากนะคะ เขาจัดงานร้านกาแฟนะคะ มีมากกว่า หกสิบ ร้านค้าเลยนะคะ นี่ร้านนี้เป็นร้าน Coffee Works นะคะ กาแฟจะโดนแบบอัดกระป๋องแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่ากระป๋องที่นี่นะคะ สามารถย่อยสลายได้ด้วยนะคะ นี่ต้องร้านนี้เลย ร้อนมาก ตอนนี้มานั่งหลบมุมก่อนป้าเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันแล้วค่ะ